แซ่บบ่
วันนี้ผมจะมาลองเล่นเครื่องปั่นสายไหม มาเรียกลาย
<laughs> เลือกลายกันค่ะ
เอานี้ได้ไหมอ่ะ เอานี้เนาะ
เออแล้วแต่หนู เออ
เงินสดหรือว่าอะไรนะ
อ่าพร้อมเพย์ พร้อมเพย์ค่ะ ไหน
รอรอรอมันแป๊บนึงรอมันขึ้น คิว อาร์ code
อ่ะแฟนสแกนนั่นน่ะ ไหนตรงนั้นเหรอ อ่านว่าอะไร เดี๋ยวรอมันก่อนดินี่มันมาเร็ว
อ๋อนี่
แตนแตนแตน โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็รอไง
คอปเตอร์ลุ้นนะคะลุ้น
เรียบร้อยแล้วกดเปิดนั่นแล้ว
นี่ไงก็เสร็จแล้ว
รอไปนี่
มาอย่าง
ฮัลโหลครับแม่แนท ฮัลโหลครับแม่แนท แม่แนท แม่แนทเดินมาตรงซุกี้
อยู่ตู้เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม
ตู้ เอ ที เอ็ม ครับซุกี้จินดาตู้ เอ ที เอ็ม ใช่ตรงซุกี้จินดานี่เลย
มีตรงเดียวตู้ เอ ที เอ็ม มานี่มานี่ แม่แนทมาตรง เอ ที เอ็ม มี เอ ที เอ็ม ตรงเดียวที่กดได้ ตรงของเล่นตรงของเล่น จ้ะจ้ะมาดูลูกชายทำสายไหม ค่ะ ทำท่าตื่นเต้นหน่อย <laughs>
เอาเปลี่ยนหมดพอดีเลย
เออค่อยชาร์จ
ใน
เลือกรูปอะไรอ่ะ อะไรครับเตอร์
ดอกไม้ไง
นี่ดอกไม้ คอปเตอร์ไปอยู่ด้านนู้น
ทำไมถ้าเอาน้ำตาลสีขาวมันต้องเป็นสีขาว
ไม่รู้น้องเลือกน้ำตาลอะไรล่ะ วันนี้คอปเตอร์อยู่ต้นตาลนะคะ ได้แล้ว
อ๋อผมก็ว่า
สวยไหมคะทุกคน
มันจะอันใหญ่ไหมอ่ะ
ถือไว้ให้หน่อย
สมัยก่อนเขาทำเขาเขาใส่อะไร
ใส่น้ำตาลสด
ไม่มีไม่ได้ยอมสี
ไม่ไม่ นี้น้ำตาลน้ำตาลย้อมสีสีผสมอาหาร
อุ้ย ไม่แนนมาแล้ว
นี่ไงเครื่องทำสายไหม เดี๋ยวนะรอก่อน คอปเตอร์โชว์ด้วยจ้า หันหน้ามาหาแม่หน่อย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สดๆจากเรา
หันหน้ามา เอาเอาแบบเออนี่เออเออ โอเคค่ะ แซ่บบอ แซ่บบอ